สวัสดีค่ะกระซิบบอกเราแนะนำรถกระบะไทเกอร์ให้ชมนะคะ ท่านใดกำลังมองหารุ่นนี้ไปใช้งานกันอยู่นะคะท่านซื้อไปใช้ไม่ผิดหวังค่ะ ดูแลง่ายไม่จุกจิกขับขี่ดีด้วยค่ะทุกท่านประหยัดด้วยนะคะ Toyota Tiger ค่ะทุกท่าน D4D สองจุดห้า รถปี ศูนย์สี่ ค่ะ เครื่องดีไม่ไอนะคะ แห้งๆค่ะ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์เย็น เพลงเพราะ ภายในยังสวยค่ะ ด้านหลังก็ยังดูดีนะคะ พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ พร้อมขับขี่ได้สบายนะคะ เป็นรถมือสองเกียร์ธรรมดากระจกขึ้นลงเป็นมือหมุนค่ะ ล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ยางยังใช้งานได้อีกยาว ภาษีปี หกเจ็ด เอกสารมีครบพร้อมโอนเลยค่ะ ราคาคันนี้นะคะ แปดหมื่นเก้าพัน บาท รถอยู่ในตัวเมืองนครพนม สนใจอ่านรายละเอียดใต้คลิปค่ะ มีเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ให้ด้วยนะคะ โทรติดต่อโดยตรงได้เลย นัดหมายไปดูไปทดลองขับก่อนตัดสินใจด้วยตนเองค่ะ ประโยชน์สูงสุดของตัวท่าน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ